สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อมาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นขอบ 18 นะคะ 5 รูค่ะ กว้าง 9.5 ทั้งชุดนะคะ ออฟบวก 25 นะคะ มาพร้อมยาง 235 235 50 18 นะคะ ปี 17 ค่ะ รถกระบะ 5 รูนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ สวยๆค่ะ ดอกยางหนาทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานค่ะ นี่ ดอกยางหนาๆเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุด 13,900 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ เป็นล้อมือ2พร้อมยางนะคะ ขอบ 18 นะคะ สวยๆ 5 รู กว้าง 9.5 ทั้งชุดนะคะ ออฟบวก 25 นะคะ กำลังสวยนะคะ ไม่ค่อยล้นนะคะ ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะชุดนี้ ยางดอกหนาๆนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ เป็นยาง 235 50 18 นะคะ ปี 17 ค่ะ สามารถนำล้อเก่านะคะ มาแลกเทิร์นได้นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮี อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ล้อสภาพสวยนะคะ เดิมๆนะคะ ค่ะ ล้อสวยนะคะ มีรอยนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวจริงๆนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ มีรอยนิดๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ นิดเดียวนะคะ โดยรวมสวยมากๆเลยค่ะ สามารถติดตามสินค้าชุดใหม่นะคะ ในเพจร้านได้นะคะ จะมีลิงก์บอกอยู่ด้านล่างนะคะ สามารถเข้าเลือกดูสินค้าได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ฟรีทั่วไทยค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดสามารถรอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ มีขนส่งจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีล้อสวยๆลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ 5 รูกระบะ5รู ใส่ได้เลยค่ะ สวยๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ